นะคะเพิ่งเริ่มถ่ายแต่กว่าจะได้ออกอากาศคงเมษาเรื่องนี้ก็เล่นกับแหมวัยรุ่นแต่เราไม่ได้วัยรุ่นเขานะเล่นกับน้องหมากอย่างนี้คิมเบอร์รี่อย่างนี้
โอ้ นี่คือรุ่นเดียวกันเลย
แต่ไม่ได้เล่นเป็นพี่เขาเฉยๆนะรุ่นพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะมีการปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกไม่แพ้เรื่องเดิมนะคะที่เล่นไปแล้วก็
ค่ะ
มีผลงานก็มีระเบิดเถิดเทิง
อ่า
นะคะเป็นพิธีกรแล้วก็มีทางช่องเคเบิลก็เป็นพิธีกรเหมือนกันสวยเฉียบเนียบทาง Workpoint TV
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีละครที่เมย์เป็น ผู้จัดเองด้วยนะคะเรื่องน้องเมียทางช่อง8นะคะก็จะ
อืม ค่ะ
จบวันพรุ่งนี้ละอวสานแล้วก็จะมีเรื่องอื่นทำอีกค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าเนี่ยคิวแน่นขนาดนี้นะแล้วก็ยังอุตส่าห์นะ ทุกท่านนะคะแจกเป็น gift voucher 8,000 บาทตอนนี้ใครที่รู้ว่าตัวเองมีบัตรเครดิตอยู่ในมือนะคะแจกเลยค่ะโปรแกรม MBS Miracle Body Slim ใช้ฟรีค่ะยินดีด้วยค่ะ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้ใครที่มีบัตรเครดิตค่ะหยิบเลยหยิบเลยธนาคารอะไรคะ โชว์บัตรเครดิตนิดนึงค่ะด่วนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะไม่ได้ชิมเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวได้ชิมเลยเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณพี่ขาติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะด้านหลังค่ะมีไหมคะยินดีด้วยค่ะด้านนี้ด้วยนะคะขอเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะรับไปแล้วนะคะหนึ่งท่านค่ะยินดีด้วยค่ะขอเป็นบัตรเครดิตด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะมีอีกไหมคะ เจ้าหน้าที่ค่ะขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ทันไหมเอ่ย